ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์ บางคนก็คิดว่าเกิดจากธรรมชาติ แล้วธรรมชาติเกิดจากไหน นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถที่จะให้คำตอบเราได้ แต่พระคัมภีร์พูดไว้อย่างชัดเจนว่าเป็นการทรงสร้างของพระเจ้าหรือการเนรมิตสร้างของพระองค์นั่นเอง ในวันแรกพระองค์ทรงแยกความสว่างออกจากมืด สร้างกลางวันและกลางคืนให้เกิดขึ้น วันที่สองพระองค์ทรงสร้างท้องฟ้า วันที่สามทรงสร้างทะเลและแผ่นดิน วันที่สี่ทรงสร้างดวงดาวต่างๆ วันที่ห้าทรงสร้างสัตว์น้ำและนกบนท้องฟ้า วันที่หกทรงสร้างสัตว์บนบก และมนุษย์ให้ครอบครอง ส่วนวันที่เจ็ดนั้น พระองค์ทรงหยุดพักการงาน และอวยพระพรให้วันนี้เป็นวันบริสุทธิ์ หรือเราเรียกกันว่าวันสะบาโต
พระเจ้าพระผู้สร้างฟ้าสวรรค์และโลกา คำพูดพระองค์นี้นา ทุกอย่างเกิดมาเป็นความจริง ทุกอย่างเกิดมาเป็นความจริง พระเจ้าสร้างแสงสว่าง อีกทั้งน้ำและแผ่นดิน ที่เขาได้มีกิน รวมทั้งสิ้นสัตว์นานา รวมทั้งสิ้นสัตว์นานา พระองค์สร้างสุริยา รวมจันทราและดวงดาว ทรงสร้างเหมือนกับพระเจ้า นั่นแหละเขาคืออาดัม นั่นแหละเขาคืออาดัม ให้อยู่ในสวนเอเดน สุขร่มเย็นเป็นประชา พระองค์ทรงสร้างเอวา เป็นคู่มากับอาดัม เป็นคู่มากับอาดัม ทุกอย่างให้ครอบครอง อย่าไปกินผลไม้ชั่วดี เพราะเจ้าจะสิ้นชีวิต ให้ทำดีพระเจ้าอวยพร ให้ทำดีพระเจ้าอวยพร